สวัสดีค่ะ เซลเจนนะคะจากซูซูกิร้อยเอ็ดนะคะ วันนี้เจนจะมานำเสนอรุ่นรถ XL7 นะคะ ส่วนด้านในตัวรถ XL เซเว่น นะคะ คอนโซลจะตกแต่งแบบลายแคปล่านะคะ เป็นเสริมลุคเท่สะดุดตาเลยนะคะ พร้อมกับจอทัชสกรีน สิบ นิ้ว สามารถเล่น Apple CarPlay ได้นะคะ มีเชื่อมต่อบลูทูธสาย เอช ดี เอ็ม ไอ สำหรับพวงมาลัยจะเป็นพวงมาลัยออกแนวสปอร์ตนะคะคล่องตัวพร้อมปุ่มควบคุมเครื่องเสียงสั่งการโทรศัพท์ผ่านพวงมาลัยได้เลยนะคะ ไฟหน้าของ XL เซเว่น นะคะ จะเป็นไฟหน้าแบบ แอล อี ดี พร้อมไฟหน้า Daytime Running นะคะ สว่างเคลียร์ชัดทุกระยะเลยนะคะ ส่วนกระจังหน้าของ XL เซเว่น นะคะ จะออกแบบเป็นแนวดุดันสำหรับแคมเปญ XL เซเว่น นะคะ จะมีแคมเปญให้ที่ หนึ่งหมื่น บาทนะคะ เป็นส่วนลดช่วยดาวน์นะคะ ถ้าลูกค้าเป็นข้าราชการหรือพนักงานรัฐวิสาหกิจได้ส่วนลดเพิ่มอีก หนึ่งหมื่น บาทนะคะสำหรับคลิปนี้นะคะ เซลเจนจะขอจบการรีวิวรถ XL เซเว่น เพียงเท่านี้นะคะ ขอบคุณมากค่ะ